เส้นขนานตอนที่สี่นะคะ เส้นขนานตอนที่สี่นี้จะไม่ได้พิสูจน์ละว่าเป็นเส้นขนานหรือไม่ แต่จะ ให้หาค่าของตัวแปรโดยเอาความสัมพันธ์ของมุมนี่แหละนะคะ ความสัมพันธ์ของมุมและและเส้นขนานนี่แหละมาหาค่า ตัวแปรที่กำหนดให้อ่าเขาไม่ได้ให้พิสูจน์แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเส้นขนานกัน ดังนั้นทุกข้อเลย ต่อจากนี้เขาจะบอกมาเลยว่าเส้นไหนขนานกันและให้หาค่าตัวแปรอะไร เก็ตเนาะ อ่ะ มานะคะ อันแรกเขาพิสูจน์เขาบอกมาว่า เอ็ม เอ็น อ่า เส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง พี คิว ให้หาค่าตัวแปร x อ่า เอาความสัมพันธ์ของมุมมาเลย เรามาดูก่อนว่าแต่ละมุมมันคือมุมอะไร มุมภายในใช่ไหมมุมภายใน เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นตัดใช่ไหมคะ มุมภายใน อันนี้ก็มุมภายใน ซึ่งเรามีคุณสมบัติอยู่ข้อหนึ่งคือมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน บวกกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้ามันเป็นเส้นขนาน ซึ่งเขายืนยันไปแล้วว่ามันเป็นเส้นขนาน ดังนั้นสมการที่ได้ก็คือ x บวก สี่สิบสอง ต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ สิ่งที่ เราอยากได้คือ x มันมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นต้องย้ายข้าง สี่สิบสอง ออกไป ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นบวกใช่ไหมคะ ย้ายไปอีกฝั่งก็เป็นลบนะคะ เป็นเครื่องหมายตรงข้าม บวกลบกันได้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดังนั้นมุม x ตรงนี้ก็กลาง หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศานั่นเอง อ่า ง่ายไหม ง่ายใช่ไหมคะ มันมากนะคะ ต่อไปเขาบอกมาอีกแล้วว่า เอ็ม เอ็น ขนานกับ พี คิว นะคะ แล้วให้หาค่าตัวแปร x เหมือนเดิมเขาให้มุมอะไรมาเราก็ไปดูกันก่อน อ่า มุมภายในทั้งคู่เลย แล้วข้างเดียวกันด้วย มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันต้องบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นเอาตรงนี้มาก่อน สอง เอ็กซ์ บวก สามสิบ แล้วก็เอามาบวกกับ สาม เอ็กซ์ อีกทีต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ทำไงต่อ นะคะ เอาสิ่งที่เหมือนกันบวกลบกันนะคะ สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ อ่า ตัวแปรเหมือนกันเอามารวมกันได้ สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม เอ็กซ์ ได้ ห้า เอ็กซ์ โอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ฝั่งนี้ สามสิบ นะคะ มันเป็นบวกใช่ไหมครูย้ายไปกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ มันเป็นตัวเลขเหมือนกันเนาะ ถ้าอยู่ฝั่งเดิมมันเป็นบวกย้ายมามันต้องเป็นลบนะคะ ลบกันแล้วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกต้องไหม หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝั่งนี้ยังเป็น ห้า เอ็กซ์ ครูอยากได้แค่ x เดียว ดังนั้นต้องย้าย ห้า ออกไป ห้า มันทำอะไรอยู่กับ x ห้า มันคูณนะคะ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหารนั่นเองเนาะ แล้วก็หารกันธรรมดาเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า ดังนั้น x ตอบ สามสิบ ใช่ไหมคะ อ่า x ตอบ สามสิบ เนาะ เออ x ตอบสามสิบแต่ถ้าสมมติเขาถามมาว่าเขาถามลึกกว่านั้นไปอีกว่าและไอ้มุมเนี้ยมันกลางเท่าไหร่อ่ะอ่ามุมเนี้ยมันกลางเท่าไหร่ก็เอาไปแทนเลยค่ะ สอง x x มีค่าเท่ากับสามสิบก็แทน x เป็นสามสิบบวกกับสามสิบ ได้เท่าไหร่เนี่ยสองคูณสามสิบได้หกสิบ หกสิบบวกสามสิบได้เก้าสิบมุมเนี้ยกลางเก้าสิบมุมนี้ล่ะก็เอาสามไปคูณกับสามสิบได้ เก้าสิบเหมือนกันมุมนี้ก็กลางเก้าสิบนะคะถ้าเขาถามลึกไปกว่านั้นอีกนะแต่ถ้าถ้าเขาถามว่าตัวแปร x มีค่าเท่าไหร่ก็ตอบตรงนี้ได้เลยนะคะตอบตรงนี้ได้เลย เหมือนเดิมให้ตัวนี้กับตัวนี้มาว่าขนานกันแล้วให้หาค่าของตัวแปร x ตัวแปร x มันอยู่ในใช่ไหมมันเป็นมุมใน มุมภายในดังนั้นสิ่งที่เราหาได้คือมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันหรือมุมภายในที่แย้งกันหรือมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันใช่ป่ะแต่ไอ้สามมุมเนี้ย ไม่ให้มาสักอันเลยไม่ให้ขนาดมาเลยดังนั้นเราต้องหาเอง หาจากอะไรล่ะ หาจากสิ่งที่เขาให้มานั่นแหละนะคะก็คือมุมตรงเนี้ย เผอิญมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยม นักเรียนมุมภายในสามเหลี่ยม จะมีขนาดรวมกันแล้วนะหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น ครูขอเขียนจำลองนะปึ๊บปึ๊บอ้าว เอียงผิดข้าง <laughs> รูปกลับด้านนะคะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ มุมเนี้ยสิบหก มุมเนี้ยสามสิบสองมุมเนี้ยต้องเอาสามมุมมาบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นมุมนี้วิธีการหาคือนำหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบกับสิบหกและก็สามสิบสองซึ่งลบกันแล้วได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปด สามร้อยสามสิบสอง องศาดังนั้นไอ้มุมนี้ก็กลางหนึ่งร้อยสามสิบสองมุมเนี้ยนะกลางหนึ่งร้อยสามสิบสอง พอเราได้มุมนี้ปุ๊บเราก็จะหามุมนี้ได้ หามุมนี้ได้ หามุมนี้ได้ได้หมดเลย มุมตรงข้ามก็ได้แต่ต้องเอาไปแก้สมการหาค่าอะไรอีกดังนั้น ครูเอามุมประชิดแล้วกันนะคะมุมนี้หรือมุมนี้ก็ได้นะแต่ครูใช้มุมแย้งนะคะ ครูจะใช้ มุมแย้งในการหาค่า x แต่ก่อนที่เราจะได้มุมแย้งเราต้องรู้ก่อนว่า มุมเนี้ยมันเป็นมุมเส้นตรงนักเรียนมันเป็นมุมเส้นตรงแต่ไอ้สีทึบๆเนี้ยมันกลางหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วใช่ไหมมุมเส้นตรงของเรามันต้องกลางหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ แต่ว่าซีกเนี้ยมันหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วดังนั้นครูจะหาไอ้ตรงเนี้ยไอ้จุ่มขาวๆตรงเนี้ย นะคะ มันต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบกับหนึ่งร้อยสามสิบสองซึ่งลบกันแล้วได้สี่สิบแปดดังนั้นตรงนี้เป็นสี่สิบแปดองศาค่ะ ได้ละมุมภายในที่อยู่ คนละฝั่งเลยอันนึงบนอันนึงล่างซึ่งมันเป็นมุมแย้งกันนั่นเองถ้ามันขนานกันจริงมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันดังนั้นตอบเลยค่ะ x เท่ากับ สี่สิบแปด เท่านั้นเอง เนาะ ข้อสี่ เหมือนเดิมให้เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันให้หา ค่าของตัวแปร m มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างมุมในกับมุมในซึ่งในในที่นี้ก็คือมุมที่มันเป็นแย้งกันดังนั้น มุมแย้งต้องเท่ากันเสมอใช่ไหมคะถ้ามันอยู่ในระหว่างเส้นตัดของเส้นเส้นขนานเขา confirm มาแล้วว่าไอ้สองเส้นนี้ขนานกันดังนั้นมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันย้ายข้างหา m เลยค่ะ สามมันคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ หารหารสาม สี่ แปดสิบเจ็ดหารด้วยสาม อ่าสาม สอง หกเหลือสอง สามอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอ่ะตอบ m เท่ากับ สามนะคะเอ้ย m เท่ากับยี่สิบเก้า นะคะขออภัยด้วยนะคะ m เท่ากับยี่สิบเก้ามุมนี้อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ที่จริงมันต้องได้เท่ากันอยู่แล้วแหละแต่ถ้าอยากจะเช็คคำตอบก็เอายี่สิบเก้ามาคูณกับสามก็ได้แปดสิบเจ็ดเท่ากันเลย ต่อมาหาตัวแปรไม่ใช่แค่ตัวแปรเดียวแล้วให้หาสองตัวแปรโดยกำหนดมาว่า เอ บี เนี่ยขนานกับ พี คิว รังสี เอ บี ขนานกับเส้นตรง พี คิว ให้หาอะไรบ้างให้หามุม A กับมุม B ก็ต้องเอาความสัมพันธ์ของมุมเท่ากันเอาต่อไปได้ก็ได้นะถ้าเราจะได้ดูง่ายๆมันก็จะเกิดเส้นตัดสองเส้นนี้ อันนี้ก็เส้นตัดอันนี้ก็เส้นตัดเส้นตัดนี้จะทำให้หา A ได้ว่ามีขนาดเท่าไหร่ว่ามีค่าเท่าไหร่เส้นตัดนี้จะทำให้หา B ได้นะคะหาได้ยังไงนี่ไง พอตรงนี้เป็นเส้นขนานใช่ไหมตรงนี้เป็นเส้นตัดมุมแย้งเลยเนี่ยมุมแย้งเลยเนี่ยภายในเหมือนกันเนี่ย นี่กันใน อันนี้ก็ในใช่ไหมคะบนอันนึงล่างอันนึงอยู่คนละข้างแสดงว่าเป็นมุมแย้งกันดังนั้นหา A ได้แล้วเท่ากับแปดสิบ เข้าใจปะเพราะว่า เอ บี กับ พี คิว มันขนานกันไงมุมแย้งก็เลยเท่ากันเช่นเดียวกับ B B ก็มุมแย้งเท่ากันดังนั้น B ก็หนึ่งร้อยยี่สิบจบนะคะง่ายมาก ต่อ ปึ๊บปึ๊บบอกว่า เอ บี ขนานกับ พี คิว แล้วให้เส้นตัดนี้มาให้หาค่า A นะคะให้หาค่า A อ่ะ B มาทำไมให้หาค่า A A เนี่ยกลางเท่าไหร่ A กลางเท่าไหร่ เราก็นี่เลยหามุมแย้งเลยใช่ปะนี่เป็นเส้นตัดอันนี้เป็นมุมแย้งกันถ้าตรงนี้กลางเท่าไหร่ A ก็ต้องเท่านั้นแหละถูกต้องไหมเพราะมันเป็นมุมแย้งกัน นะคะแล้วตรงนี้หาได้ยังไงล่ะก็มุมตรงนี้เป็นมุมเส้นตรงไงเส้นตรงต้องกลางหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันกลางหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอีกนิดนึงก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกต้องไหม ก็เหลือสามสิบดังนั้นมุมนี้กลางสามสิบตอบเลยค่ะ A เท่ากับสามสิบ หก หา A อีกแล้วนะคะเขียน B มาทำไมนะคะหา A มาอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บบอกว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันดังนั้นเส้นนี้เป็นเส้นตัดค่ะเขาให้อะไรมาบ้างมุมภายใน ทั้งคู่เลยซึ่งต้องบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ป่ะบวก A อยู่หน้านะจะได้ย้ายข้างง่ายๆดูดูง่ายๆนะคะดังนั้นย้ายข้างไปเลยค่ะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบได้ สามสิบ A ก็เท่ากับสามสิบนั่นเอง เส้นนี้ เขาบอกมาเลยสามเส้นเนี้ยขนานกันหมดเลยนะคะดังนั้นเส้นตัดคือเส้นนี้ นะคะให้หาอะไรให้หาตัวแปร x y เขาบอกมาว่า ให้หาตัวแปร x y เราก็หาความสัมพันธ์มุมอันนี้อะไร แปลว่าเป็นมุมภายนอกใช่ป่ะ นอกใช่ป่ะมันดูนอกในไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องดูทีละคู่ นะคะ ครูไม่บอกแล้วกัน ครูจะเทียบทีละคู่นะคะเส้นนี้กับเส้นนี้ เอ บี กับ ซี ดี เนี่ย มันมีมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันแล้วมันขนานกันดังนั้นมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเขียนไปก่อนเลยค่ะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เป็นสมการที่หนึ่ง เขียนไว้ก่อนกันตายนะคะ แล้วก็ แสดงว่ามุมนี้ เกี่ยวข้องกับมุมนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ มุมนี้เป็นมุม เอาเอามุมไหนมาคิดก็ได้นะอ่ะครูเอามุม y แล้วกันครูเอามุมตรงข้าม มุมตรงข้ามจะเท่ากันเสมอใช่ไหมคะทุกเส้นตัดดังนั้น y บวก y บวกแปดสิบเจ็ดต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกต้องไหมเป็นสมการที่สอง ต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะมันเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน โอเคไหม ก็ย้ายข้างหาค่า y ก่อนแล้วค่อยไปแทนในสมการที่หนึ่ง จาก สมการที่สองอ่ะเขียนเป็นสมการหน่อยนะคะจะได้ดูง่ายนะง่ายหรือยากขึ้นก็ไม่รู้นะคะจากสมการที่สองย้ายข้างหาค่า y เลยค่ะ y เท่ากับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบกับแปดสิบเจ็ดซะใช่ป่ะย้ายไปฝั่งโน้นได้แปดสิบเจ็ดลบแปดสิบเจ็ดนะคะลบกันแล้วได้ r เก้าสิบสาม อ่า y เท่ากับเก้าสิบสามดังนั้นนำ y เท่ากับเก้าสิบสามเนี่ยแทน ในสมการที่หนึ่งถูกต้องไหม จาก y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ y เท่ากับเก้าสิบสามใช่ป่ะก็เอาเก้าสิบสามเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ดังนั้นอยากได้ x เดียวใช่ไหมก็เอาสองไปย้ายไปหารเก้าสิบสามหารสองได้ เก้าสิบหารสองได้สี่สิบห้า สามหารสองได้ หนึ่งจุดห้า บวกกันเป็น สี่สิบหกจุดห้า x ได้ สี่สิบหกจุดห้า y ได้ เก้าสิบสาม ค่ะ x ได้ สี่สิบหกจุดห้า y ได้ เก้าสิบสาม ค่ะ จบ ต่อ นะคะต่อต่อต่อ อ่ะเขาบอกมาว่า เอ บี กับ ซี ดี ขนานกันอยู่ตรงไหนละ เอ บี อ่ะขอต่อไปนิดนึงจะได้ดูง่ายๆกับ ซี ดี ปึ๊บอ่ะไอ้เส้นสองเส้นเนี้ยขนานกัน แต่เผอิญมุมที่เขาให้หาคือตัวแปร x เนี่ยมันน่ะอยู่ตรงกลางมันไม่ได้อยู่ส่วนล่างหรือส่วนบนขอบนอกขอบในอะไรไม่มันอยู่ตรงกลางดังนั้นครูจะต้องลากเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ตัดผ่านมุม x นะคะประหนึ่งว่าอยู่ตรงนี้นะ อ่าตัดดีๆตัดดีๆ ลากไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวประหนึ่งว่าเราลากเส้นที่แบบโอ้โหขนานกันกับไอ้สองเส้นนี้ด้วยนะคะ ดังนั้น พอเราก็เทียบทีละเส้นเลยเอาเส้นนี้กับเส้นนี้เทียบกันก่อนดังนั้นเส้นนี้ก็เป็นเส้นตัดใช่ป่ะเพราะมันอยากจะทำหักมุมตรงนี้ดีนะครูก็ตัดไปเลยดังนั้นมุมนี้ เราก็จะหาได้ใช่ไหมคะจากเส้นนี้มันก็เป็นมุมภายในทั้งคู่ซึ่งมุมภายในต้องบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามันบวกอะไรล่ะได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหลือ สามสิบห้า ครูทาสีแดงเลยนะมุมสีแดงเนี่ย สามสิบห้า องศา นะคะสีแดงก่อนนะแต่เราจะหา x เราต้องหาสองมุมนี้มาบวกกันนะคะต่อไปมุมสีม่วง ก็เทียบเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ป่ะเส้นนี้ก็เลยกลายเป็นเส้นตัดอ้าวเป็นมุมภายในทั้งคู่เลยที่อยู่ข้างเดียวกันดังนั้นมุมสีม่วง นะคะมุมสีม่วงก็ต้องบวกกับมุมหนึ่งร้อยห้าสิบต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นไม่ต้องคิดเลยเลยค่ะก็คือสามสิบนั่นแหละถูกต้องไหมดังนั้นมุม x ทั้งหมดก็คือเอาไอ้สองมุมนี้มาบวกกันได้หกสิบห้านั่นเอง ถูกต้องไหมคะ โอเคเนาะในเรื่องการหาค่าตัวแปรนะคะก็ใช้ความสัมพันธ์ของเรื่องมุมและก็เส้นขนานมาช่วยนะคะ